โย่สวัสดีทุกคนครับ nnutkamonn เอง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเซต perk ปั่นไฟนรกแตกกันนะฮะ เรียกได้ว่าปั่นโหดเหมือนโกรธผีกันเลยทีเดียว โดยเซต perk นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยการเอาตัวรอดได้นะครับ perk ของเนียนะครับ perk นี้จะทำให้เราเนี่ยใช้ชาร์จของไอเทมได้น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็จะได้รับผลของ perk ไปด้วยเช่นกันนะครับ perk ที่สองนะครับก็คือ perk พิสูจน์ตนของดไว้นะครับ perk นี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนที่นั่งปั่นไฟกับเราเนี่ยได้ความเร็วในการปั่นไฟเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ perk ที่สามนะครับ perk ทนไม้ทนมือ perk ของฟิลิกนั่นเอง perk นี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ไอเทมจนหมดนะเราสามารถเข้าตู้เป็นเวลา สิบสอง วินาที เพื่อสามารถ recharge ไอเทมได้นะครับโดยที่ครั้งแรกเนี่ยเราสามารถ recharge ไอเทมได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็มันจะค่อยๆลดลงทีละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งนะครับก็คือรอบสองเนี่ยเข้าตู้ไปเราจะได้ชาร์จกลับมา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วรอบที่สามเราก็จะได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน perk สุดท้ายนะครับก็คือ perk ความยืดหยุ่นนั่นเองเป็น perk กลางนะ perk นี้ perk นี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับความเร็วในการทำแทบทุกอย่างเลยนะครับเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์นะเวลาที่เราเจ็บนะต้องต้องเจ็บก่อนนะ perk นี้ถึงจะทำงานนะครับแต่ว่าได้ความเร็วถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะในการทำแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปั่นไฟทำลายเสาฮิวเพื่อนฮิวตัวเองนะครับปลดเพื่อนจากตะขอแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย เพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์นะโดยไอเทมที่ผมจะเอาไปในวันนี้นะครับก็คือกล่องเครื่องมือเนื้อที่กว้างนะเอ่อเหตุผลที่ผมเลือกใช้กล่องเครื่องมืออันนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีชาร์จเยอะที่สุดแล้วนะครับมันสามารถ combo กับ perk ของเนียแล้วก็ perk ของฟิลิกได้นะที่ทำให้ใช้ชาร์จน้อยลงแล้วก็สามารถ recharge ได้นะครับส่วน add-on ที่จะเอาไปนะครับก็จะเป็นอันที่เอาไว้เพิ่มชาร์จทั้งสองอันเลยอันนี้เพิ่มสิบสองชาร์จแล้วก็อันนี้เพิ่มอีกแปดชาร์จนะครับก็คือรวมแล้วเพิ่มยี่สิบชาร์จรวมกับอันเดิมสามสิบสองก็คือมีทั้งหมดห้าสิบสองชาร์จนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเซต perk นี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราปั่นไฟนรกแตกนะครับปั่นไฟไวขึ้นขนาดไหนส่วนไอเทมที่เราเอาไปเนี่ยมันจะใช้ได้นานขึ้นสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องผมไปด้วยนะเนบิวล่านะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อพาน้องไปช่วยปั่นไฟนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ที่พำนักของแม่
ไปใกล้เครื่องเลย
ที่อยู่ในแมททึบ
จัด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 เลยจัดเลย
จัดเลยครับแบบนี้ ไม่มีล็อกเครื่องแบบนี้ โดนยับยับ ให้ทุกคนดูดิชาร์จใช้น้อยมาก เรามี perk ของเนียนะครับ Streetwise นะ มันจะใช้ไอเทมเอ่อใช้ชาร์จไอเทมน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วผมมีพิสูจน์ตนกับ Built to Last นะมันก็จะแบบ ช่วยการใช้เรื่องไอเทมได้เยอะมากอะ
เออเจอกัน
กระต่ายด้วย
เฮ้ยกระต่ายวะ อ๋อเขาเล่นอยู่ซ้ายพี่
โอเคนี่นี่เอ้ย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 
เขาเล่นอยู่ซ้ายเขาเล่นอยู่ซ้ายเขาเล่นอยู่ซ้าย
เราไปบ้านใหญ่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  <laughs> เรามาปั่นไฟยับยับกันนะครับ เครื่องหนึ่งมันใช้สักกี่วิกันวะเนี่ย เอาแบบไป killer แบบอารมณ์เสียไปเลยอะ
มันจะวิ่งตามเรามาทำไรวะไอ้เหี้ยแม่มดเนี่ย
ปั่นสามปั่นสามไปไปไปลุยลุย แต้มปั่นเราเกือบเต็มแล้วอะทุกคนดูดิ
เฮ้ยขึ้นมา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  ฮ่าฮ่าลงมาด้านล่างเสร็จดูดิ
ปั่นปั่นปั่นพี่มีออร่าให้พี่มีออร่าให้
ผมปั่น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 เอายัดเฉย
เฮ้ยเฮ้ยมาขวานมาขวาน
ปั่นไปปั่นก็แต่กัน
ขึ้นไปแล้ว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 
เอ้ยเติมของ
เติมขวาเติมขวาเติมขวานปั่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 นพี่ดูให้พี่ดูให้ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่ เอาออร่าไปเอาออร่าไป โอ้โหออร่ายับยับออร่ายับยับแบบนี้
เอ้ยขึ้นมาแล้ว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 
ออร่ายับยับเอาวิ่งก่อนแล้วจังหวะนี้ไม่มีรูนเหรอ
ไม่มีพี่ หาหาคนหาคนหาคน
หาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มีเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องแล้วครับตอนนี้ ยังไง killer ไม่เห็นนะครับ
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าบ้านแล้ว
ไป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 
ไม่มีรอยเท้าด้วยโคตรโกงอะ
โอ้โหทุกคนแล้วแบบเพื่อนเอา perk มาให้โกงมากอะ ยับยับแบบนี้ยับยับบอกเลยยับยับ เฮ้ยเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วมาไม่ทันมาไม่ทัน
เรียบร้อยอีกเครื่อง
เรียบร้อยได้อีกหนึ่งเครื่องแล้วโอ้โหสามเครื่องอย่างรวดเร็ว
ไอไอไอเครื่องเมื่อกี้ของเพื่อนอะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ปะ
มันมันสายสายนี่ปะสายนี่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 
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมันจุดไปแล้วนี่ มีเครื่องตรงไหนกะ บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
ไหนวะ ไปไปไป
โอ้ยอยากกับกองโจรวิ่งตามหาแบบอะไรสักอย่าง มีเครื่อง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 มีมีตู้ด้วย
โหติดออร่าด้วย กล่องผมหมดละ
เอ้าชิบหาย จะเข้าเบา
กล่องผมหมดละ
ๆออร่าถึงปะกูตายอ่ะ
ถึงถึงพี่ถึงถึงถึงเอาเอาอะไรอะไรของมึงอ่ะ
เฮ้ยมันจะอันนี้ทำไม ปัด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  go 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 โอ้ยมันปั่นนรกแตกจริงนะเนี่ย
จริงโคตรนรกแตกอ่ะ
แขวนแรกสี่เครื่องอ่ะ เรียบร้อยชาร์จพี่ยังเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เครื่องติดกันมะเนี่ยเราปั่นติดกันมะเนี่ย
นั่นดิไม่ได้ดูเลย ตรงเพื่อนอ่ะน่าจะมีเครื่องหนึ่ง
มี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 บนเนินมีบนเนิน เฮ้ยเขาดึงแล้วบุนบุนบุนเราเราเรารอเข้าเรารอเข้า
ปั่นปั่นปั่นแล้วปั่นแล้วปั่น
นี่นี่นี่ ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยเขาลงเสาตรงนี้ มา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 ปั๊บ
เอ้า ถึงหลังแทงหลังไปเออปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
สวยสวยสวยมีใครล่ามีใครล่ามาเร็ว มีใครล่าลูก
ไปสปีดวะโหเอาเรื่องจ้ะ
แขวนเดียวห้าเครื่องวะ <laughs> นี่ขนาดเราปั่นสองแล้วเราไม่มีอ่าเลสซิเลียนนะเนี่ย
ใช่
อุ้ยมันเร็วมากทุกคน เร็วแบบเร็วจัดๆอะโนวันต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้
โอ้โหเสร็จแล้ว
ชาร์จชาร์จพี่ยังไม่หมดอะบุญ
โอ้โห เติมของเติมของ
ชาร์จยังไม่หมดเลยนั่นไงโนวันของจริง
เอ้ย ชัดเจนเลย
ก่อนหาหาโทเทมช่วยเพื่อนก่อน ไม่ใช่ตรงนั้นแน่นอนนะเพราะว่าตรงนั้นเพื่อนเพื่อนเราจุดโทเทมมานั้นไปแล้ว ไอ้แมสแมสบนตรงนี้ไม่มีว่ะ เดี๋ยวไปดูบ้านฟ้าเฮ้ยบ้านฟ้าไม่มีปะ
เพื่อนติดตรงโน้นอ้าวแล้วโนวันหายไปเลย
โอ้เรียบร้อย
โอ้โหมันโคตรขี้โกงอ่ะติดทับโนวันไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดประตูบ้านฟ้าให้
ไปเรื่องพี่
โหทุกคนแล้วคิดดูนะถ้ากล่องมันสามารถใช้ช่วยเปิดเปิดประตูได้อะ
เรียบร้อย แถม เรียบร้อยเลย
เฮ้ยเขาได้เขาได้เขาได้ นี่ขนาดเราไม่ได้ใช้ perk บนนะครับ perk บนนี้คือถ้าเราเจ็บเนี่ยเราจะสามารถปั่นไฟเร็วขึ้นอีก
วิ่ง
เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือมันเร็วขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ไปจากทางไหนอ่ะ
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
อยู่ชั้นล่างเลยพี่
ไหนไหนไหน
ตรงโทเทมเลยอ่ะอ้าวเพื่อนไปไหนอะ โหเพื่อนฮิวตัวเอง
เพื่อนอยู่บ้านใหญ่
แต่คนหนึ่งมันฮิวตัวเองตรงร้านไม้
พี่ต่อตูดพี่ต่อตูด ไม่มีโบโล่ดิ อุ้ยไม่ได้เขายืนจูบแล้วอ่ะ พี่ไม่มีโบโล่ดิ
ยักหน้าด้วยเนี่ยคนนี้ไม่เกิน
พี่เข้าให้พี่เข้าให้ โอ้ยเขารอดึงหลังเว้ย สวย
เรียบร้อย
ระวังขวานะระวังขวานบินนะขวานบินนะ
ขวาเล็กเบ้าขวาเล็กเบ้าขวาเล็กเบ้า เอาให้อีกคนมาอีกอะ
<laughs>
อ้าวโอเคคนเจ็บอยู่นี้
อยู่กันก็ได้เพื่อน แสดงว่าเพื่อนมีแทงหลังแน่เลย
ทำอะไรวะนะ เอ้ย
หมุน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  ลานเก็บของเก่า
อื้อหือ
อืม
ใกล้เครื่องเลย
ไปครับทุกคนลุยใกล้เครื่องเหมือนกัน
เอ้ยปั่นสองกับเดวิดอ่า เมลูน
อยู่กับเม็ก
เขียวรุ่นเขียวก็หรอ
พี่ยังไม่ใช้กล่องนะ
เอ้ยเนมิสิสนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคอยู่กับผม
เดี๋ยวพี่ใช้กล่องละใช้กับเม็กปั่นกับเม็ก
เอาเรื่อง
กล่องมันปรับใหม่นะทุกคนเวลาเวลาเราใช้กล่องแล้วมันจะได้
อุ้ยโอ้โห โดนเฉย
skill check แบบบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเรากดได้สีขาวบ่อยๆมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ไปไหนไม่รู้
skill check หนึ่งครั้งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะทำให้ปั่น
ไม่ได้แล้ว
ความคืบหน้าจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ไอ้เจ้ารูน นี่ไว้อ่าแกะนะแกะต่อหน้านะเออเรียบร้อย
เรียบร้อย แย่แล้วอยู่สามคนนั้นน่ะ
อื้อหือ อุ้ย
รูนอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่พี่
เพื่อนน่าจะแก่ไหม เดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นไฟกันนะครับ เซอร์ที่ปั่นเร็วเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นเอาเครื่องมือมาอย่างเดียวนะ
ทำลาย
คนที่ปั่นเร็วคือคนที่ไม่ยอมเสียเวลาในเกม เพียงเล็กน้อยนะครับคือเราเราไม่ไปนั่งรอเพื่อนจุกอยู่ตรงนั้นนะ คือเราเลือกที่จะวิ่งออกมาหาเครื่องปั่นไฟแล้วปั่นดีกว่านะครับ
ไม่พังไม้ด้วย
จริงเราใช้กล่องก็ได้นะ อ๋อเพื่อนปั่นอยู่ อีกเครื่องนึงไป เรียบร้อยรูนหายด้วยไม่หายไม่หาย มีอันใดมีอันใด จริงๆรูนกับอันไดยิ่งเนี่ยมันน่ากลัวนะทุกคน
อืม
แต่ว่ามันถอนได้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเซอร์ไม่ปล่อยมือเนี่ยรูนก็
ใครแกะอะไรยังไม่รู้แล้วก็ปั่นไฟอยู่
รูนก็ไม่ได้นี่เลยนะ รูนไม่ได้เผาเครื่องเลยนะถ้าเราไม่ปล่อยมือ อันไดหายรูนหาย
เรียบร้อย ไปรูน
เขามาทางนี้แล้ว ไล่พี่
ในเดวิดนะ เอ้ยรูนเดิมด้วย ตรงมีบอลโล่นะ โอ้โหบอลโล่เหลืองด้วยมาทำเควสปะเนี่ย
ไล่พี่อยู่นะ
เอาเรื่องพี่ อืม
อุ้ย ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่
ไปจะเสร็จเครื่อง ไม่ปั่นสับ
โอ้ยไล่ไม่หยุดเลย โอ้โดนทีนึง อุ้ยทำไมมาติดกีดขวางอ่ะ ได้อยู่นะ
เริ่มปั้นอยู่
ต้องฉีกแล้วครับอย่างงี้ อุ้ยเราไม่ได้ปั่นไฟเลยทุกคน
ปั่นยับยับเลย
แต่ว่าตอนนี้สี่เครื่องแล้วนะทุกคน ขนาดเราที่มีกล่องปั่นไฟนะครับ ไม่ได้ไปปั่นไฟนะเนี่ย ขอโทษทีนะทุกคนเวลาผมจู้เนี่ยผมแบบใช้สมาธิแล้วแบบ <laughs> เงียบไปเงียบกริบเลยใช่ไหมเมื่อกี้
หกสิบ
ผมนี่เงียบกริบเลย ปั่นก่อนก็ได้นะ
ปั่นโคตรไวอ่ะพี่ล้มคือเพิ่งจะมาจับเครื่องพี่ขึ้นเสาคือหกสิบโอ้
คือขนาดไม่มีพิสูจน์ตนช่วยนั่นน่ะตรงนั้นนะ
ใช่ มีแค่กล่อง
เออเดี๋ยวนี้จูได้นิดนึงก็ถ้าเกิดเนี่ยทุกคนแบบดูดิถ้าเกิดเราไม่ยอมเสียเวลานะครับเราเลือกที่จะปั่นไฟนะเราไม่ยอมแบบไปนั่งแอบ
ดู
killer ไป เสียเวลาเปิดกล่องนู่นนี่เยอะแยะ ยังไงเครื่องก็เสร็จครับเครื่องมันเสร็จแน่นอนอ่ะ
เดินวนด้วยนะ
น่าจะไม่ใช่โนวันนะไม่แน่ใจอ่ะ ดักดักดัก ดัก ดักดัก
เอาลงมาก่อนเฟส อื้อหือ
เพื่อนมาดึงขึ้น
ไปละ
อุ้ยเอาบิว
เอา แล้วมันมาทำไมอ่ะโอ้โห
โอ้บิวไม่พับไม
เออ้ เอาเอาไม่รู้นี่ เอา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 
<laughs> บิวไม่พับไม้ช่วยอ่ะ
ใช่มันรอเลยไม่รู้อ่ะมาช่วยเฉย
ผมนึกว่าบิวจะพับไม้ทุกคนเห็นเขาแบบกวักมือเรียกแล้วอ่ะ
อ๋อพี่ บิวมีบอลโล่ต้องรอบิว
บิวกำลังเปิดประตู
โอ้โหแล้วเปิดไปเลย
พี่ไม่มีแทงหลังนะ บิวแบบกำลังย่องเข้ามา
ของล่อให้
บิวอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
โอ้โหเอ้ยมาแล้วไปดิไปดิเออมันส่งล่อให้อ่ะ
เกลียดให้หน่อยก็ได้เพื่อน อุ้ยเมคไม่มาบล็อกหลังให้อ่ะ
เอาไปเลยไปเลย
พี่กุ๊กก่อนไหมพี่อยู่ประตู
นะครับอยู่ประตูเหมือนกัน
ขวาล่าง
หลังพี่
<laughs> ตอนนี้มายากตรงช่วยกันลงเสาเนี่ยทุกคนอุ้ยดึงแล้ว
ฮะแล้วช่วยเลยเหรอ
ดึงอุ้ยต่อต่อหลังเข้า
อืม
เดี๋ยวนะถ้าบุญฮิวพี่เสร็จพี่ไปบล็อกได้
เดี๋ยวฮิวพี่ให้เสร็จก่อน ได้ได้ได้
ไป
สวย เอาอะไรเมกอะ
เมคไปวนนะดิ
เพื่ออะไรอะ
เมค แย่ละ
เราไล่ด้วย
โดนบีบแล้วอ่ะ
มันไปวนอะไรวะนั่น
น่าจะคิดว่าพี่ไปบล็อกไม่ทันเมื่อกี้ก็เลยเลี้ยวเข้าที่วน ก็จบไปแล้วนะครับกับเซต perk ปั่นไฟนรกแตกนะครับเห็นได้เลยว่ามันปั่นไฟเร็วมากๆแล้วก็ item ที่เราเอาไปเนี่ยมันใช้ได้นานมากเลยนะถ้าเกิดใครอยากจะลองเอาไปใช้เนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเซต perk นี้ก็คือเราไม่มี perk ที่เอาไว้ช่วยในการจุกเลยนะครับแล้วก็ แทบจะไม่มีไม่ไม่มีเลยไม่มี perk ช่วยเพื่อนเลยนะครับ ก็ถ้าจะเอาไปเล่นกับเพื่อนๆเล่นเอาสนุกขำๆก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกคนได้นะครับเอาไปลองเล่นกันได้นะถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบหรือว่าสนุกนะครับก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะถ้าใครว่างๆเนี่ยอยากจะดูผมโยนเกมแบบสดๆก็ไปเจอกันได้ที่ช่อง Twitch นะครับผมเข้ามาทำความรู้จักกันได้นะครับส่วนในวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย